เปลี่ยนยอดบัตรเครดิตเป็นยอดผ่อนจ่ายรายเดือนทำได้ง่ายๆที่แอป UOB Tomorrow ไปที่หน้าหลักของแอป แล้วเลือกบัตรเครดิตที่ต้องการทำรายการ แตะที่แถบบริการและเลือกโปรแกรมแบ่งยอดชำระที่หัวข้ออื่นๆ หลังจากนั้นเลือกรายการเพื่อเปลี่ยนเป็นยอดผ่อนชำระรายเดือนได้สูงสุด ห้า รายการ ยอดรวมขั้นต่ำ สองพัน บาทขึ้นไป แล้วเลือกระยะเวลาผ่อนชำระ โดยระบบจะแสดงอัตราดอกเบี้ยและยอดผ่อนชำระให้อัตโนมัติ ตรวจสอบข้อมูลและยืนยันรายการ แค่นี้ก็เปลี่ยนยอดจ่ายเงินก้อนเป็นผ่อนรายเดือนได้แล้ว เปลี่ยนวงเงินบัตรเครดิตเป็นเงินสดพร้อมใช้ จ่ายคืนขั้นต่ำที่แอป UOB Tomorrow ไปที่หน้าหลักของแอป และเลือกบัตรเครดิตที่ต้องการทำรายการและกดเบิกเงิน จากนั้นเลือกวิธีชำระเงินแบบแบ่งจ่ายได้ตามใจ แล้วเลือกบัญชีรับเงิน และระบุยอดเงินที่ต้องการเบิก ตรวจสอบข้อมูลและเลื่อนลูกศรเพื่อยืนยันทำรายการ เมื่อทำรายการสำเร็จแล้ว ยอดเงินจะโอนเข้าบัญชีทันที หากมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถแชทหรือโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ผ่านแอปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง UOB Tomorrow ให้คุณจัดการเรื่องเงินง่าย ครบจบในแอปเดียว